คลิปนี้เราจะไปดู UMG โปรโมทเพลงของลิซ่ากันว่าเขาโปรโมทว่าอะไรกันบ้าง UMG ทำคลิปวิดีโอโปรโมทเพลงของลิซ่ามาแล้วนะ แต่ก็โดนแฟนๆ ของลิซ่าแซวประมาณว่า ถึงจะมาโปรโมทช้าไปหน่อยแต่ก็ยังดีที่ยังมานะ เพราะเพลง Money และเพลงลลิสาปล่อยออกมาสักพักแล้ว หลายๆ คนก็สงสัยว่า UMG คืออะไร UMG คือกลุ่มธุรกิจและกลุ่มค่ายเพลงที่ใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรม การบันทึกเสียงเป็นหนึ่งใน3ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ ในคลิปโปรโมทของ UMG จะขึ้นด้วยคำว่า Stream Lisa Single Money จริงๆ แล้วต้องบอกว่าเป็นซิงเกิลลลิสาถึงจะถูกนะทุกคนว่าใช่ไหมแอดเข้าใจว่าคงมีการเข้าใจผิดหรือไม่ก็พิมพ์ผิดนะ เพราะในคลิปเป็นคลิปที่ลงในแอป TikTok ที่ลิซ่ากับแดนเซอร์อีก 2 คนเต้นเพลง Money แอดเข้าใจว่าทาง UMG น่าจะหมายถึงให้ไปช่วย stream เพลง Money นะ และในคลิปโปรโมทยังบอกอีกว่าไปฟังเพลงใหม่เพลง SG โดย DJ Snake Ozuna Megan และ Lisa of Blackpink ดู MV วิดีโอ SG ฟังเพลง Money บน Spotify Today Top Hits ดูเพลง Money Performance Video และดูลิซ่าในรายการ Complex ด้วย และยังบอกอีกว่า ดูลิซ่าในช่อง Lily Film และซื้อสินค้าของ Blackpink ด้วย สรุปได้ประมาณนี้นะ คลิปวิดีโอโปรโมทลิซ่าในครั้งนี้บอกเลยว่าถูกใจแฟนคลับของลิซ่ากันมาก ๆ ที่ UMG ออกมาโปรโมทด้วยตัวเอง และตอนนี้หลาย ๆ สื่อก็มาเรียกร้องอยากให้ YG โปรโมทเพลง Money ของลิซ่าให้มากกว่าเดิม และทำ MV เพลง Money ด้วย บางสื่อบอกว่าน่าจะส่งลิซ่าไปร่วมงานกับนักร้องฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปด้วย คลิปนี้เราก็มาเจอกันสั้น ๆ แค่นี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจทุกๆ คน แล้วก็อย่าลืม ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ